Conversation with God สนทนากับพระเจ้า พระองค์อยู่ในตัวเรา เราคือส่วนหนึ่งของพระองค์
บทที่ 5 เสียงสะท้อนจากโลก ผมไม่อยากจะชี้แต่เรื่องแย่ๆอย่างเดียวนะ ผมอยากพูดถึงว่ามันง่ายแค่ไหน ที่เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรๆได้ เราแค่ยกระดับจิตสำนึกร่วมกันขึ้นอีกนิดเดียว มันจะง่าย ง่ายแบบเหลือเชื่อเลยล่ะ แต่คุณจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้ ถ้าไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนอะไร ดังนั้น การคุยกันว่าอะไรที่มันไม่ work ก็มีประโยชน์มาก ทำให้มนุษยชาติรู้ว่าควรจะปรับปรุงตรงไหน โดยเฉพาะกับพวกที่คิดแบบไม่เห็น ไม่ได้ยิน ไม่พูด ไม่ค่อยมองเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ใช่ แต่ผมเห็นพวกที่ชอบแก้ต่างต้องออกมาพูดแน่ๆว่า เดี๋ยวสิ เราก็ก้าวหน้ามาเยอะแล้ว พวกเขาจะบอกว่าเราต้องมองว่ามนุษยชาติพัฒนามาไกลแค่ไหน แล้วพวกเขาก็พูดถูกนะ ที่ว่าเรื่องต่างๆ มันไม่ได้แย่เท่าเมื่อก่อน แล้วคุณจะตอบว่าไง ผมจะบอกว่าใช่ แต่มันแค่นั้นเหรอ เราพูดได้แค่นี้เองเหรอ เกี่ยวกับภาพรวมของโลกเรา เรื่องต่างๆ ไม่ได้แย่เท่าเมื่อก่อน อย่างน้อยเราพูดไม่ได้เหรอว่า เผ่าพันธุ์ของเราเป็นอารยะแล้วจริงๆสักที แล้วผมก็จะให้พวกเขาเป็นคนตัดสินเอง แล้วชี้ให้เห็นสิ่งที่หลายคนไม่รู้ ไม่คิดถึง หรือไม่อยากคิดถึง เช่นอะไร เช่น ตอนนี้เลยมีคนกว่า 1.5 พันล้านคนไม่มีไฟฟ้าใช้ ในศตวรรษที่ 21 เนี่ยนะ มีคนกว่า 1.6 พันล้านคนเข้าไม่ถึงน้ำสะอาด มีคนกว่า 2.5 พันล้านคนไม่มีส้วมใช้ บางเรื่องมันอาจจะดูเหมือนแค่เรื่องไม่สะดวกเล็กๆน้อยๆ แต่มันส่งผลกระทบใหญ่หลวง เด็กกว่า 19,000 คนตายทุกวันบนโลกนี้ จากโรคที่ป้องกันได้เช่น มาลาเรีย ท้องร่วง ปอดบวม แล้วก็ปัญหานี้ ที่เราแก้ได้แทบจะชั่วข้ามคืน ถ้าเราอยากจะทำจริงๆ เด็กกว่า 650 คนตายเพราะอดอยากทุกๆชั่วโมง บนโลกนี้ในขณะเดียวกัน คนรวยสุด 85 คนในโลก มีทรัพย์สินมากกว่าคน 3.5 พันล้านคน ครึ่งหนึ่งของประชากรโลกรวมกัน หลายคนยืนยันว่า มันไม่มีอะไรผิดปกติ และสถิติสุดท้ายนี่ไม่เกี่ยวกับ อะไรกับสถิติแรกๆ ดังนั้นผมก็จะพูดกับพวกแก้ต่างพวกนั้นว่า คุณคิดว่าไง นี่คือเผ่าพันธุ์ที่มีอารยะแล้วเหรอ แล้วคุณคิดว่าพวกเขาจะตอบว่าไง ผมเคยคุยเรื่องแบบนี้มาแล้ว หลายคนก็ตั้งกำแพงใส่เลย โดยเฉพาะถ้าพวกเขาเป็นคนส่วนน้อยนิดของโลก ที่ถือครองหรือควบคุมทรัพย์สินและทรัพยากรส่วนใหญ่ พวกเขาบอกว่า คนที่มี กำลังพยายามอย่างเต็มที่ที่จะให้คนที่ไม่มีมากขึ้น แล้วหลายคนหรือส่วนใหญ่ก็ทำดีที่สุดแล้ว ไม่ใช่ตัวบุคคลที่เป็นปัญหา แต่มันคือสถาบันของสังคม มันคือระบบ ที่ถูกวางไว้ มันคือโครงสร้างทางเศรษฐกิจ เผ่าพันธุ์คุณยังเด็ก ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ ผลก็คือ มีหลายคนที่บอกว่าเผ่าพันธุ์ของเรา มีอารยะ ทั้งๆที่เรายังสร้างและขู่ว่าจะใช้อาวุธทำลายล้างสูง ในสังคมโลกที่ยังหาวิธีอยู่ร่วมกันอย่างสันติไม่ได้ แล้วผมก็สงสัย นี่คืออารยะเหรอ มีหลายคนที่บอกว่าเผ่าพันธุ์ของเรา มีอารยะทั้งๆที่เรายังฆ่าคนด้วยกันเองอย่างตั้งใจ เพื่อสอนว่าการฆ่าคนอย่างตั้งใจมันไม่โอเค แล้วเราก็มองไม่เห็นความขัดแย้งนี้ แล้วผมก็สงสัย นี่มัน make sense ไหม มีหลายคนที่บอกว่าเผ่าพันธุ์ของเรามีอารยะทั้งๆที่เรายังบอกว่าพระเจ้าผู้เต็มเปี่ยมด้วยความรัก ไม่อยากให้คนที่รักกันแต่งงานกันถ้าเป็นเพศเดียวกัน หรือแม้แต่คนละเพศแต่ต่างเชื้อชาติ ศาสนา เผ่า หรือวัฒนธรรม แล้วผมก็สงสัย นี่คือนิยามความรักของเราเหรอ มีหลายคนที่บอกว่าเผ่าพันธุ์ของเรามีอารยะ ทั้งที่เรายังฆ่าและกินเนื้อสัตว์อื่นอย่างโหดร้าย แกล้งทำเป็นว่าสัตว์เหล่านั้นไม่รู้ตัวพอที่จะรู้สึกเจ็บปวด ในแบบที่พวกมันถูกเลี้ยงและถูกฆ่า หรือต่อให้มันเจ็บปวดก็ไม่สำคัญ เพราะมนุษย์มีอำนาจเหนือพวกมัน จะทำอะไรก็ได้ ตามที่เราต้องการ อย่างที่เราต้องการเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วผมก็สงสัย นี่คือวิธีที่เรานิยามความเป็นมนุษย์ว่ามีมนุษยธรรมหรอ มีหลายคนที่บอกว่าเผ่าพันธุ์ของเรามีอารยะทั้งที่เรายังสูบบุหรี่และกินสารก่อมะเร็ง ทั้งที่รู้ว่ามีคนจำนวนมากกำลังทรมานจากสิ่งที่เราทำกับตัวเอง และเรายังคงใช้แอลกอฮอล์และยาเสพติด แกล้งทำเป็นว่าเราควบคุมมันได้ ทั้งที่เรา ควบคุมมันไม่ได้เลย แต่กลับเห็นสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพของเรา ซึ่งเป็นรากฐานของความเป็นตัวเรา แล้วผมก็สงสัย นี่คือเครื่องวัดสติปัญญาของพวกเราเหรอ สภาพการเหล่านี้ ที่มันปรากฏให้เห็นชัดเจนหลีกเลี่ยงไม่ได้ และน่าตกใจนี่แหละ ที่ทำให้ช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เหมาะที่สุด สำหรับความก้าวหน้า เมื่อ 50 ปีก่อน หรือแม้แต่ 20 ปีก่อน ก่อนที่อินเทอร์เน็ตจะแพร่หลาย และสื่อสังคมออนไลน์จะเข้าถึงคนทั่วโลก สภาพการเหล่านั้นก็ยังมีอยู่ แต่คนสังเกตเห็นน้อยกว่านี้มาก ผมเข้าใจที่คุณพูด เวลาที่เหมาะสมแล้ว ที่มนุษยชาติจะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งหมด ได้จริงๆ เพราะตอนนี้ทุกคนได้รู้ ทุกคนเลยนะ ไม่ใช่แค่คนไม่กี่กลุ่มในองค์กรนักเคลื่อนไหว สถาบันการศึกษา หรือหน่วยงานรัฐ สามารถรับรู้ได้ว่าปัญหาคืออะไร และมันแพร่หลายแค่ไหน คุณลองนึกภาพดูสิ คน 1.6 พันล้านคน ไม่มีแม้แต่น้ำสะอาดใช้ในช่วงต้นศตวรรษที่ 21 บนดาวเคราะห์ที่ผู้อยู่อาศัยคิดว่าตัวเองมีวิวัฒนาการแล้ว คุณกำลังมองว่าเราแก้ปัญหา ที่เราไม่รู้ไม่ได้ และการรู้ และพูดถึงมันมากขึ้น คือสิ่งที่เราควรยินดี เพราะ มันสร้างบรรยากาศที่เหมาะสม ที่จะแก้ปัญหาและสร้างทางออกได้ ใช่เลย หรือพูดอีกอย่างคือ ความจำเป็น คือมารดาแห่งการประดิษฐ์ ผมมีความหวังอย่างมากว่ามนุษย์จะกลายเป็น หนึ่งในการแสดงออกของชีวิตที่ประสบความสำเร็จ และมีความสุขที่สุดในจักรวาล ผมเชื่อว่าเราอยู่ห่างจากการสร้างสิ่งนี้แค่ การตัดสินใจเดียวเท่านั้น แล้วการตัดสินใจเดียว นั้นคืออะไร
ในความฝัน ยามเช้า เสียงหนึ่งดัง ก้องในใจ บอกให้รู้ ว่าเราคือใคร ไม่ใช่เพียงร่างกายที่เห็น Conversation with God สนทนากับพระเจ้า พระองค์อยู่ในตัวเรา เราคือส่วนหนึ่งของพระองค์ โลกนี้มี ความทุกข์มากมาย แต่เราเลือกได้ ที่จะเปลี่ยนแปลง จงตื่นรู้ แล้วรักกัน สร้างโลกใหม่ ไปด้วยกัน Conversation with God สนทนากับพระเจ้า พระองค์อยู่ในตัวเรา เราคือส่วนหนึ่งของพระองค์ ไม่มีความตายที่แท้จริง เราเพียงเปลี่ยนรูปแบบ พลังงานไม่เคยหายไป ชีวิตเรา เป็นนิรันดร์ Conversation with God สนทนากับพระเจ้า พระองค์อยู่ในตัวเรา เราคือส่วนหนึ่งของพระองค์ พระเจ้า ในตัวเรา เป็นหนึ่งเดียว กับพระองค์